หลวงพ่อฤศีลิงดำท่านได้เล่าตอนมนุษย์ต่างดาวจานบินมาเยือนโลกค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะลองเลยคอับอันดี้นี่ลองเลยเข้าส่วมเนี่ยใครไปเปิดหัวส้วมทมีดูอย่าลงไปแล้ไม่ลงอันนี้หมายความเราจะทำความดีความชั่วเห็นไหมมันก็ต้องไปกับเราี่มาที่เราไม่ตา นั่นไม่ได้อยู่ที่จิตแต่นี่คระว่าเราทําจิตแยกออกจากกายได้แล้วแล้วก็ไปเที่ยวได้ถ้าความส้ายของจิตเป็นทิพย์ถ้าเป็นทิพย์ธรรมดามันจะทรงอยู่เรื่งงองช้าก็าาอารมณ์สงบแล้วมิฌชนถ้าเป็นทิพย์ดีแบบนั้นมันจะกลายเป็นทิพย,ย์จุฬาญญถ้าดีสูงขึ้นไปก็เป็นมโนยิธิก็มีฤทธิ์ทางใจอันนี้สูงสุดเป็นกําลังจิตที่สูงเป็นกรณีพิเศษ ถ้าได้มโนยิธิถ้านเขาฝึกกันทำไมถ้ามันไม่ดีกว่าสมาธิธรรมดาแล้วเขาไม่นั่งฝึกธรรมะเมื่อยหรอเห็นไหมแต่คุณเดินเร็วกว่ารถแต่คุณไม่ต้องหารถหรอกเห็นไหมผู้ชายบอกเอ้ยรถลึกเลยแต่ความมันสู้กูไม่ได้กูเดินมาสิมโนยิธิก็เหมือนเดินมาไอ้มันขะนั่งรถมา อันนี้ทิพยอยู่พยานเหมืออคนตาดีมองเห็นไกลให้ตาไกลก็ไม่ยาวเท่าไหร่ใช่ไหมสมาธิธรรมดาก็มันก็คนที่มีกําลังแต่นั่งอยู่วนอยู่ข้างบ้านเพราะว่ามันนั่งอยู่จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก้เราสบายสบายไี่ราเปรียบเทียบเปียบกันอย่างนี้แต่ถ้าว่ามันลงที่มันเปียกกรถรไม่ถูกต้องเปรียบเมือเครื่องบิน เวลาเนี่ยเปรียบเจริญพระดังไอเจริพระดังมันยังช้ามันเยอะแยะจุดได้ไปยิ่งไปโลกพระจันทร์เนี่ยมันไปกี่วันยูล่ลมพังคันไปเป็นเดือนเราไปพระจุลามนุนีแหมนรับนิ้วมือเดียวยังช้ากว่าไปถึงใ่พันนึกตึกถึงแล้วไอในงมงงามง,าม,งามงามเลยเฮ้ยพระังมันจะไปโลกพระจันทร์ อีสามวันแล้วก็นึกๆเอ๊ะมันอยู่ที่ไหนวะาอไม่เคยเห็นเลยวะไปถึงมิจฉาบาณีไปถามผู้ใหญ่ใจบอกโอ้คุณเลยมาหลายแสนเท่าแล้วอันเจ๊พวกนี้เราไม่สนใจแล้มบอกมันยืนจักรวาลมนุษย์เอายืนยีงโลกดูเห็นลูกมันเล็กนิดเดียวก้าวทีเดียวกาถึงเอ้มดูโลกพระจันมันหมุนหมุนหมุนเห็นลูกเล็กนิดเดียว ท่านก็นเลยบอกดูทิอากาศเป็นยังไงยัยสิ่งที่มีชีวิตจะอยู่ได้ไม่ได้หรอกถ้าอยู่ต้องปรับปรับอากาศยัยดูร่วมทางการ,ารามั่ง็ถามต่อไปก็เก้าทีเดียวถึงโลกทางกันยืนระยำหมาโลกพุาธิ์จันี่์แกร่งกว่าแต่ยัยดูโลกที่มีสิ่งมีชีวิตมันก็อยากดูกับเป็นโลกสุด แล้วสู่ส่วนหนึ่งมันมีหิมะต้นไม้เขียวชื่ออมนีม่สัตว์ขนยาวๆห้อยโผล่วนตัวโดดไปโดดมามันข้างมข้างไม่มีคนไทยบอกอย่าดูโลกที่มันดีกว่านี้ไหมเรอ,อยา่าดูก็ไปโลกกูรู้โลกกูรู้เลยคนทุกคนเขาสว่างในแค่มณีอะไรที่ทั้นไม่มีแสงสว่างจกดวงอาทิตย์มันเป็นแสงสว่างในแค่มณีเลยคนทุกคนเราสวยมีศิลมีธรรมครบถ้วน ข้าวออกมาจะต้นไป็้าสารไปเก็บข้าวสารมาใส่หม้ออันน้ำใส่ด้วยวางมันแก้่มันนี้มันเราหงเตาไฟฟ้าไล้ข้าวมันสุกมันก็สุกพอดีๆตามใจเนีตเวลาจะกินกับข้าวปรากฏเองจกินอะไรออกมาเองก็ไปไม่โลกนี้มีแต่คนขี้เกียจหน้าตาไม่ตาเเหมือนมันต้อเ็เหมือนผีสิ ไม่เหมือนในเขาสวยกว่าเราถ้าเหมือนหน,น้าแบบคุณทุกคนหนึ่งคุณใชืไ่ไหมให้หนูเออก็คนมนุษย์เรานี่เองแต่ว่าเขามีวิญญาณิการดีกว่าเขาจะมาเกิดกับเราเขาก็ดีเกินไปถ้าเขาจะไปเป็นเทวดาเขาก็เขาก็เรวเกินไปมันไม่ถึงเทวดาแล้วก็ดีกว่าเราก็ต้องอยู่ตรงนั้น อย่างอีเพราะอีสองพบอ,อย่างจามอนกระสูตูตี่น้ในมิเยียสา์เขาเจริญกระลอมมากในจามอนอยู่ทางทิศตะวันตกนี่คนก็สวยรูปร่างสดตรทรงดีผิวขาวละเอียดนะแล้วเครื่องประดับไม่มีคนแปลกด้วาเขาเพชรดันมาเสียงติดไอ้มานั่งไอ้มาหินหนะไอ้พวกเราไปเมาาื่อไรเสะเด็จเมื่อนั้นนะ ยาสายเขาเก่งเราไมาก็จะมนอนให้ซูตูให้ซูตูมันออกมนร้ายกัดแกลง่งย่าสายเขาเก่ง,งเราแต่ว่าใจเหี่ยมเอเป็นมนุษย์ที่รู้สึกมีความโหดเที่ยมก็ตอนนั้นก็เป็นเรื่องจานบิน เสิร์ฟไปอเมริกามานั่พ่อสอไ,ได้จำไม่ได้เป็นสองห้านี่หนึ่งห้านี่ไงก็มานั่งถามก็บอกว่าเมื่อก่อนนี่พวกนักบินพบอะไรพบก,กันก็เหมือนตาสีภาษาพบแล้วินนังคินโกรธแล้วกห่าออกไปเที่ยวที่หลังก็บอกมันไม่ใช่คนเล็กเล็เห็นพวกไอ,อพวกผวูา้การรับต่างๆเห็นเอง มีการสัมผัสไปดีไม่ดีเครื่องบินบิน,บ,น,บ,นบินมาไปส่งข,งขา่าวอีห้านาทีจะถึงสนามที่ลงท้ายแล้วและไม่มีปรากฏการค์้อก็ไม่พบอีห้านาทีนี่เครื่อบินอยู่ไกลไหมไม่ไกลนังจะไปไกลอะไรห้านาทีจะถึงที่ลงก็ติดต่อกันแล้วว่าจะลงถ้ากิเวลาห้านาทีก็ถึงจะถึงสนามบินหายไปทั้งเครื่องบินทั้งคนเนะ่ย ตัวทายก็ไม่พบก็เลยสงสัยก็พูยัรื่องต่างๆไอ้กลางคืนก็ไม่เน,น้นนึกเราึ้นไปที่จุฬานี้กลับกลับเหื่อยหน่ามาท่านถามว่าสงสัยเรื่องจานบินนะเราสงสัยท่านถามทำไมไม่ถามบอกว่าเรื่องมันไม่เกี่ยวกับธรรมะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ไรสาระทอ้เรื่องนี้ถามยากไงเป็นลอยเลยสอดเด็ดทั้งห ถ้านจะหนีมาคำเดียว,ว่าทำสิ่งนี้ไม่ควรเราก็แย่แล้วท่านก็เลยพาไปดูไอ้สองโลกว่าเขาทํารูปร่างถนาดแบบไหน,นมันมีไปม,มีสภาพยังไงความเร็วสูงไอต้ตะวันตกนี่ดาวดวงนี้มันมาถึงอเมริกานี่ใช้เวลาสิบชั่วโมงไอ้ตะวันออกมาถึงอเมริกาใช้เวลาสิบเจ็ดชั่วโมง ไอ้พวกนี้ไปโลกข้างคังนเราไปเป็นเดือนโหไม่เดีสติแล้วเหอนไหมเจ้า,จา,จาวัานเดียวกันเรื่องจักรวาลมนุษย์ไม่ใช่ตัวดาไอ้โลกต่างๆที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตแต่มันนับไม่ถ้วนไอ้เราไปไม่ได้แล้วมันมีแต่แค่เราเหมือนอคังคบในากลาลครอบนะ เอออังนกลาครอบในโตมาโตเด่งตัวเต็มเต็มกลาโอ้กูใหญ่เต็มโลกว่ะเอทำไมไม่เห็นคนอื่นเตวฮะมีงเกษตระละวเกษตระละวเกษตระวังอะรุ่มกุกลุ่มเดียวกลุ bin, is right. <pet> ่มจักรวานมนุษย <t ina> ์แต่มันมีหลายหลายแสนจุด กลุ่มยกรวมมนุษย์จะมีหลายกลุ่มไหนยกกลุ่มตีกันเนี่ยมโหมแบกโลกไปตีหรือว่าทุ่มเหมือนมึงทุ่มกูทุ่มมึงยกรวมมนุษย์มันก็มีมีกลุ่มเดียวแต่มันหลายแสนเพราะว่าจุดที่มันมีสิ่งที่มีวิทมีหลายแสนจุดแล้วใครจะไปนั่งนับนะอใช่ไหมแต่ว,ว่าจุดมันมีจุดเดียวที่พระพุทธเจ้าตรัสก็คือชนโททวีต นอกจากนั้นไม่มีพระพุทธเจา้าถ้าไม่มีพระเจ้าก็แสดงไม่มีข้อสงฆ์ตัวอย่างในเรื่องมหาปฏิปทานาสูตรที่พระพุทธเจา้าทรงเผเด็จไปถ้าไปได้แฝงกุรุของรัตือของ,ขอ,ง,ขอ,งอินเดียนะเรียกว่าอารวบีละครเมืองอารวบีนี้เมืองอารบีนี พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าแฟนกุลุว่าพระองค์ทรงตัดว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็นพระเจ้าจากักรพรรดิเคยเสด็จไปโลกกรุแล้วบอกพระพธินั้นว่าไอ้ที่นี่นนมีความสุขสบายมากแต่ด้วยว่าไม่มีพระพุทธเจ้าสอนให้ทรงความดีก,กว่านี้สู้จมพูทวีปไม่ได้ถ้าที่ชมพูทวีปเนี่ยมีพระพุทธเจ้าสอน ให้ทําความดีเสริมขึ้นไปก็มีคนเหล่าหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งเขาขอติดตามมาระวงกระรงใช้จากแก้วช่วยให้มาให้จากแก้วอธิษฐานในจากแก้วมันใหญ่คนนั่งก็นั่งในจากแก้วกันแบกมาถ้ามาลงในแคว้นที่เราเรียกอาราวีนครแต่ว่าพระเจ้าทรงทรงสั่งท่านทรงเรียกบอกแคว้นครูนี่เเวลาที่ไปแคว้นนั้นพระองค์ไม่เทศเรื่องอื่นเทศเฉพาะมหาติปัาน์สูตร ก็จิตใจเขาละเอียดแค่งเรื่องเดียวไปที่นั่นไปมาเลายประเทศมหาติปทานาสูตรคำว่ามหาปฏิปทานาสูตรเนี่ยมหาสติจะเริ่มตั้งสติไว้ดีแล้วเนะี่ยจะเป็นประสูตรสูตรหนึ่งไม่จะเปรียบเทียบกับใครก็ได้อ,อะไรกับใครตัวอย่างก็ได้เละว่าลงท้ายจริงๆแนละให้ตั้งสติไว้ดีๆคือไม่ลืมความตายสรงความดี ข้นสอนเท่านั้นเองเนืองเพราะว่าคนแพร่นั่งเขามีจิตละเอียดกว่าจิตเป็นมหาบุรุษกว่ากั้นอืน่นเป็นไปขั้นเดีแต่ละคันนั้นเท็จไ่เหมือนกันแต่เรื่องเดียวกันนี่หมาเรื่องเดียวกันก็คือพระพุทธเจ้าเทศทุกกันนั่นก็คือเทพจพันห้าอย่างเดียวเท็จในเรื่องปวดกันห้าอย่างเดียวแต่ต้องใช้ํำนวนต่างกันโซลและตะวรนยาของคนได้ละกลุ่ม มันก็แม่ครัวแม่ครัวปิ้งบาทูซัมปลาทุกวันก็แย่เหมือนกันไอแข่ชุดไหนมาก็บบาทูก็น้ําปลามันไม่ได้ใช่ไหมเพราะก็ดูหน้าแขกที่ขึ้นบ้าน,นถ้าเจ็กมาแล้วก็เอานมเอาโนยอะไรเลี้ยงอย่างแขกไอแขกมาหมูเลี้ยงยังไม่แน่นะจะโดนแขกชาหมูใหาเราแย่ไหมนะ ยังกับเมื่อสมัยขวันี้พาวดีอยู่อะไรพวกพวกเจ้ามาที่หลังเข้ามาเป็นอันว่าการทำบุญมันนี้เขาญาติโยมเนี่ยถ้าจะว่ากันโดยนิสงมันก็แบน,นิสงสามอย่างคือหนึ่งปาฏิปุปธิสถานแล้วก็สองสังฆทาน สามทีหารทานอ <c oughs> งหน้าคำว่าวาทีุ่กติจทา,านนี่เป็นทานให้เฉพาะ,ะบุคคลสำหรับสังฆทานให้ทานเป็นหมู่สังฆทานนี่ก็คืหมู่แล้วก็อมีหารทานหมายถึงการก่อสร้างสถานที่ทาวร่สถานที่สาธารณปรโยชน์ เง็นบุญสามอย่างนี่มีอานิสงส์ไม่เหมือนกันนะสำหรับปาบทิถุกฤสทานนี่ท่านเรียงลําดับไว้ว่าการให้ทานกับสัตว์ดิฉันมีอานิสงส์ร้อยเท่าใ้ร้อยเท่านีหมายความว่าถ้าเราให้ทานสัตว์ดิฉันด้วยเมตตาจริงถ้าตายไปแล้วจะไปสวรรค์ ก็จะอยู่บนสวรรค์นั่นร้อยอายุอยู่ไปร้อยอายุก็หมายความตายจากเทวดาแล้วก็ต้องเกิดเป็นเทวดาตายจากเทวดาเกิดถึงตายร้อยวาระท่านยื่นบอกว่าเมรุสงศ์น้อยเท่านี่รับไปก่อนแล้วก็ต่อมาท่านบอกว่าการให้ทานก็สัตย์เดชชันร้อยครั้งฟับไ้ก่อน มีผลไม่เท่ากับให้ทานนี่คนไม่มีเสียงเลยหนึ่งครั้งเพราะว่าสาินานี่ถือว่ายังอยู่ในอาบายภูมิคนที่เกิดมาแล้วไม่มีศีลถือว่าคนจะใาบาภูมิมาแล้วอันนี้สงความดีในใช่ก่อนที่เคยมีศีลห้าจึงเกิดมาเป็นมนุษย์มีอาการฝันสองครบสมบูรณ์อ้าเคยให้ทานมาก่อนก็มีของใช้ แล้วก็อาศัยเคยอบรมทำจึงมีปัญญาถ้าท่าพูดต่อไปว่าการให้ทานกับคน,คนที่ไม่มีศีลเลยร้อยครั้งมีผลไม่เท่เา,า,ทากับคนที่เคยมีศีลแต่ว่าศีลขาดแล้วครั้งหนึ่งการทานกับคนที่เคยมีศีลและศีลขาดแล้วร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์นึ่งครั้ง ให้ทานคนนี้มีสินไว้สักร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับการให้ทานแก่ท่านที่ปฏิบัติเพื่อระโสดาปฏิมาคหนึ่งครั้งทั้งว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อระโสดาปฏิมาคก็หมายถึงว่าคนที่เจริญสมถะวิปัสนาด้วยการตั้งใจจริงแต่ว่ายังไม่ถึงระโสดาปฏิมา ให้ไทยกับท่านปฏิบัติเพื่อมรปโซดาปฏิมร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถ้าให้ทานกับเทววายไทยกับโซดาปฏิมากหนึ่งครั้งถวายไทยกับโซดาปฏิมร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายไทยกับโซดาปฏิผลหนึ่งครั้งเทววายไทยกับโซดาปฏิผลร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายไทยกับโอนาคติาผกหนึ่งครั้ง ถวายไทยพระศรีธาคามีมร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทกับพระสรทธาคารมีผลหนึ่งครั้งถ้าถวายไทยพระศรีธาคามีผลร้อยครั้งมีผลก็ไม่เท่ากับถวายไทยกับอนาคามีมรกหนึ่งครั้งถถวายไทยพระอนาคามีมรกร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายไทยพระอนาคามีผลหนึ่งครั้ง ถวายทานก็บรณาคามีผลร้อยครั้งก็มีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพรวาราตมรดกหนึ่งครั้งถวายทานกับพรวาราตมรดกร้อยครั้งมีผลไม่เท่าถวายทานกับพรวาราตผลหนึ่งครั้งนี่ถวายทานกับวาราตผลหนึ่งครั้งร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับพระบาเจพุทธเจ้าหนึ่งครั้งถวายทานกับพระบาเจพพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานกับสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าหนึ่งครั้ง นี่เป็นปาร์ตี้บุคลิสันแล้วต่อไปท่านตัดสิีกว่าการถวายทานจะสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าเองร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้งการถวายสังฆทานร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายวิหารงทานหนึ่งครั้งจบจะไม่เ